ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดทค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง The Choice หรือช่วงเดทในฝันนะครับ ทั้งสี่ Choice นะครับได้ฝากคำถามไว้กับพวกเราเรียบร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะเรียกสาวๆออกมานะครับ
ค่ะ
ทีละคนเพื่อมาตอบคำถามของคุณนะครับ ตอบเสร็จเขาจะไปยืน positioning อยู่ตรงนี้นะครับ stand by ทั้งสองคน ผมจะให้เวลาคุณคิดนะฮะประมาณ สิบ วินาทีเก้าอี้จะหมุนกลับไป พอเก้าอี้หมุนกลับมา คุณก็แค่เพียงเดินขึ้นเวทีมา และพาสาวที่คุณจะไปเดทกับเขาในค่ำคืนนี้ กลับไปที่เก้าอี้ของคุณเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ ง่ายมาก ทีมคุณเดย์ขอเชิญคุณมิกกี้ครับ คุณมิกกี้ครับ คุณเดย์เขาเริ่มเบื่อทรงผม afro ที่เขาไว้มานานนี่แล้ว แล้วคราวนี้เนี่ยเขาเองก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนทรงเป็นทรงใหม่ แต่คิดเองไม่ได้ อยากให้คุณเป็นคน create ให้
อืม
คุณจะ create ทรงผมอะไรให้คุณเดย์ครับ
ค่ะก็ถ้าพี่เดย์เบื่อทรงผมทรงนี้นะคะก็อยากให้พี่เดย์ตัดอ่าตัดทรงรองทรงสูงเหมือนพี่ชาคริตก็ได้ค่ะแต่ว่าคือเวลาอยู่ด้วยกันไปไหนด้วยกันนะคะก็ไม่ต้องใส่แว็กหรือว่าจัดทรงอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องเซ็ต อืม
ชอบสบายๆง่ายๆเพราะว่าเวลาอยู่กับแฟนหรือถ้ามีแฟนนะคะชอบเล่นผมแฟนอยู่แล้วค่ะ
เออ
อ้าวเชิญครับ
เชิญค่ะ มา
คนต่อไปคุณฝนครับ ถ้าจะให้คุณฝนนะครับ create สักหนึ่งทรงให้คุณเดย์มันจะเป็นทรงอะไรฮะ
เป็น skinhead เลยค่ะพี่เดย์
เออ
มีเหตุผลนะคะเพราะว่า
ยังไงคะ
ด้วย activity ของพี่เดย์ชอบขับรถแข่งใช่ปะคะชอบเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการออกพวกนี้อาจจะแบบร้อนเหงื่อออกง่ายเพราะฉะนั้นใช่คือเป็นห่วงพี่เดย์จริงๆค่ะ
อืม เป็นห่วงนะ เออ แล้วคิดว่าเขาทำ
แล้ว
skinhead แล้วเขาจะเท่เหมือนเดิมไหม
เท่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
เออ
อ่ะ
เชิญค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
สองทรง ลองทรงสูงกับ skinhead
อ้าวคุณเดย์ครับผมสิบวินาทีเริ่มครับ
เชิญเลยค่ะ
Skinhead มันไม่ได้เล่นผมอ่ะ
คุณมิกกี้
อ้าวคุณมิกกี้ครับ
ไปดีกว่าโอ้
คุณฝนขอบคุณนะคะ เชิญ
เชิญครับ
อ่าเชิญครับ
ค่ะ
สาวสวยเภสัชกรของเรานะคะโดนตัดความสัมพันธ์ได้ยังไงดิฉันไม่เข้าใจ แล้วเขาชอบฝั่งหนูมากกว่าอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่นางให้ผลว่านางอยากว่าให้ผู้หญิงมาเล่นผม
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เองพลาดไปนิดเดียวเองอ่ะฝากถึงพี่เดย์หน่อยดีกว่าค่ะที่เขาตัดความสัมพันธ์กับเราค่ะ
อ๋อ ใช่ พี่เดย์คะที่เคยบอกว่าป่วยบ่อยใช่ไหมคะถ้างั้นพี่เดย์พลาดแล้วนะคะขาดเภสัชกรส่วนตัวไปนะคะ
อ่ะ มาที่คุณตะดีกว่า
ครับผม
ขอเชิญคุณส้มโอค่ะ เชิญค่ะ
ผมอยากรู้มากว่าคำถามของพี่เขาจะเป็นยังไง
คำถามคุณตะเหรอ
อ่า
คำถามของคุณตะที่ฝากมาถามคุณส้มโอนะคะ ก็คือว่าคุณตะเขาเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามาก ถ้าให้เปรียบความรักของคุณทั้งสองคนเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง ความรักของคุณจะเปรียบเสมือนกีฬาชนิดใด เพราะอะไร เชิญค่ะ
ค่ะ ถ้าส้มเปรียบตัวหนูกับตัวพี่เป็นกีฬาชนิดหนึ่งส้มจะเปรียบเป็น กีฬาวิ่งผลัดค่ะเพราะว่าส้มคิดว่าพี่ตาคือคนสุดท้ายที่จะรับหัวใจจากส้มแล้วก็
ยังไง อื
<laughs> พาส้มเข้าสู่เส้นเส้นชัยค่ะ
ม เออ
วิ่งผลัด
เป็นวิ่งผลัดคือส่งไม้สุดท้ายและคือผู้ชายคนนี้
ค่ะ ค่ะ
พาไปสู่เส้นชัยด้วยกัน
ค่ะ
เป็นคำตอบที่น่ารักมากเชิญค่
อืม
ค่ะ
เชิญครับ
ะ ต่อไปค่ะ ขอเชิญคุณแนดี้ ถ้าจะให้เปรียบความรักของคุณทั้งสองคนเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง คุณจะเปรียบเป็นกีฬาอะไร เพราะอะไร
ค่ะก็อยากจะเปรียบเอ่อกีฬา นักมวยค่ะ
มวยเลยเหรอ
มวยเลยค่ะ เพราะว่านัทเอ่อนัตตี้เนี่ยจะเป็นคู่ซ้อมให้พี่ตาเองค่ะ เป็นจุดล่อเป้า
เอ
อย่างนี้นะคะ
อ
ก็จะขอดูแลสุขภาพพี่ตาด้วยเพราะว่าตอนนี้พี่ตาก็ชอบเล่นกีฬานะคะจะชวนมาต่อยมวยกันนะคะ จะได้กำลังทั้งแขนทั้งขานะคะทั้งเตะทั้งต่อยเลย พี่ตาจะต่อยจะเตะหนูตรงไหน เตะที่หัวใจหนูก็ได้หนูก็ยอม
เชิญค่ะนาตี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
สิบวินาทีครับพี่ตาเริ่มครับ
เฮ้ย
เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ฉันไม่คิดว่าจะได้มานั่งคุยกับเขาจริงๆนะคะ เพราะน้องเขาทั้งสวยเพียบพร้อมเป็นถึงดาวคณะ แต่ว่าพี่ตั๊กก็ไม่เลือกอะทำไมอะเขาไปเลือกใครอะ
เขาไปเลือกอีกคน
พี่ตั๊กยังไงอะ
ใช่
เริ่มงงแล้ว เอางี้ดีกว่า ถ้างั้นตอนนี้เขาไม่เลือกเขาเทเราแล้ว ถ้าให้เปรียบเป็นกีฬา ระหว่างหนูกับเขาหนูเปรียบเป็นกีฬาอะไรดีคะ ฝากไปเลยค่ะ
ยูโดค่ะ เพราะหนูจะจับพี่เขาทุ่มลงไปบนพื้นเลยค่ะ
อันนั้นก็เราไปพักกันก่อนแล้วกัน
เออพักกันหน่อย
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับคู่สุดท้ายครับสักครู่เดียว